สองตัวนี้นะครับ ถ้าใช้เป็น capseal ครับ จะต้องตัดให้เหลือประมาณ80 มิลนะครับ อันนั้นต้องเป็นงานสั่งทำนะครับ อันนี้ตัดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ถ้าจะใช้เหมือนกันทั้งสองไซส์ก็คือน่าจะประมาณใช้ไซส์80 มิลนะครับประมาณนี้ ตัวนี้อาจจะยาวกว่านิดนึง แต่ความกว้างใช้เท่ากันได้ ประมาณนี้นะครับ ใช้ได้ทั้งสองตัว แต่ถ้าอยากให้พอดีตัวเขียวนี้อาจจะต้องแบบ กดลงมานี้นิดนึง ตัวเขียวก็จะตูดประมาณนี้ อย่างนี้นะครับ อันนี้ตัวที่เป็นกระปุกแก้วนะครับ ไซส์จะพอดีกว่า นี่นะครับ ครับสองตัวนี้ครับ ใช้ไซส์เดียวกันนะครับ ใช้ไซส์3 คูณ 4 นิ้ว ได้หดได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็3 คูณ 4 นิ้วเหมือนกัน นี่นะครับ นี่เป็นแพ็ค6นะครับ ใช้ไซส์5 ครึ่ง 8 นิ้วนะครับ หดด้านปากก่อน นี่นะครับ แล้วก็ค่อยๆเก็บ นี่กด นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านก้น ด้านหัว ขอบคุณครับ